ก็ได้ให้เกียรติมาร่วม ท่านนายกท่านปลัด ท่านสท คณะครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่มจร คณะ ล้านดาราเภสัชเจียงใหม่นะครับวันนี้มีสายบุญจาก ดาราเภสัชนะครับหลายคนหลายท่านนะที่ได้อ่านได้จื่อไป ขอบคุณเจ้าภาพสถานาบุญสินใส ทุกรายการนะครับ ที่ได้ให้ได้หอมได้ร่วม ในการส่งเสริม บำรุงทำนุบำรุงพุทธศาสนา ขอบคุณ คณะดนตรีปีภาท ล้านนานะครับพันเพลงบ้านเชตวันบ้านล่องขี้ฝา น้องๆเยาวชนนะครับขอบคุณ เจ้าภาพ นะครับจตุปัจจัยไทยธรรมนะฮะทุกคณะ ขอบคุณท่านผู้นำชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับตอนนี้คณะ ดาราเภสัช เชียงใหม่เนาะพร้อมกับ สายบุญ นะครับขอบคุณท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ท่านปลัดเทศบาลเมืองแพร่ บาสกบาสิกาสถานาบุญสินใสครับเชิญกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันนะครับมีโรงทาน มีอาหารหวานข้าวนะฮะไอ้เย็นมีอุ่นมีห้อน แล้วแต่ชอบนะครับต่อไปก็ขออนุญาตท่าน โฆษกประจำวัดวาแห่งนี้ครับร้อยตำรวจโทยอดเจนป่านายกพุทธสมาคมแล้วก็ คณะกรรมการวัดชัยมงคลขอเชิญครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ดร.รวิโรจน์ศรีคำภา นะ รองศาสตราจารย์นะครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ เป็นอาจารย์ผมเองครับ ตอนนี้นะ ได้เรียนรู้ที่เพิ่นนำหลายนะครับ ขอบคุณจะนักจะหลายครับอาจารย์ นะที่ได้มาช่วยการช่วยงานในวันนี้ นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ไปฟังปีกเถอะนะ มาทำบุญกินตานละ ได้ถึงบุญ นะอิ่มถึงไส้ได้ถึงบุญ นะครับ ขอบคุณท่านสสทศพร นายแพทย์นะครับ ทศพรเสรีรัตน์นะครับ ครับผมสสจังหวัดแพร่ของเขา มาร่วมการร่วมงานในวันนี้นะครับนะ อ๋อลูกศิษย์ลูกหา ถ่ายรูปอันนี้รุ่นเดียวกันหมดนะนี่ ครับ รุ่นเมถังรุ่นนาลี แม่นหมดเลย ถ่ายรูปไว้เป๋นตี้ระลึกบึกบัก <laughs> ดู แม่ก็อย่ามาเข้ารุ่นนะเปิ้น <laughs> นะครับนะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดตี้มาในวัดนี้แล้วยังบ่ได้ฮ้ายได้ฮอมกับผ้าป่าสามัคคี ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ อาจารย์วิโรจน์ ปล่อยเพลงเต็มที่ ตะกี้เฮาไปบอกเปิ้นผ่อนเสียง ว่าอยากกิ๋นข้าวก็อยาก บอกอาจารย์วิโรจน์ปล่อยเพลงเต็มที่ ตอนนี้หมดแผวปุ้นนะ 6 โมงมาแลงปุ้นนะ ต่อไปนี้เป๋นหน้าตี้ของอาจารย์วิโรจน์นะ ตี้จะปล่อยเพลงทุกเพลง กราบเรียนเจิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตี้บ่ได้ฮ้ายได้ฮอมผ้าป่าสามัคคี กราบเรียนเจิญเนาะครับเนาะ นะครับ ได้ฮ้ายได้ฮอมกันคนละ